สวัสดีครับพบกับผมช่างมี่ท่าทรายนะครับ ในช่องช่างมี่ท่าทรายชาแนลนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมี เทคนิคบางอย่างนะครับ ก็คือมีงานให้ดูนั่นเองนะครับ คือการ กดฝานะครับ งานชิ้นใหญ่ๆนะครับ งานชิ้นใหญ่ๆพวกจตุคามอย่างนี้ครับ ใหญ่ๆนะครับ ซึ่งเครื่อง กดนะครับ กดไม่ไหวนะครับ ซึ่งงานมันค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับ เพราะว่าการกดนะครับ มันจะทำให้ มันจะกดได้คือขอบข้างครับ กดบริเวณขอบข้างได้นะครับ แต่บริเวณหัวท้ายมันจะมีช่องว่าง สามารถที่จะโก่งนะครับ พอเวลาเราเดินน้ำยา มันจะทำให้เราเดินน้ำยายากนะครับ ก็เลยต้องกลับมาใช้ในการทำงานลักษณะการกดฝาแบบกดมือนะครับ กดมือ ในการใช้มือกดแบบนี้นะครับ บล็อกที่ผมใช้นะครับ ก็จะมี2อย่างก็คือมีทั้งบล็อกพลาสติกนะครับ ที่ทำขึ้นมาจากพลาสติก ข้อเสียของ บล็อกพลาสติกนะครับ เพราะว่างานที่ผมทำอยู่ตรงนี้นะครับ มีอยู่ 7-8 ชิ้นนะครับ มีอยู่เยอะนะครับ 7 ชิ้นก็คืออยู่ที่ 14 ฝานะครับ 14 ฝาพอเรากดจำนวนเยอะๆนะครับ มันจะทำให้พลาสติกโดนความร้อนนะครับ เมื่อพลาสติกโดนความร้อนจะสามารถ ที่จะอ่อนแล้วก็โก่งนะครับ แล้วคราวนี้นะครับ ผมก็เลยต้อง จะกลับมาใช้โดยการใช้ บล็อกไม้อัดนะครับ เป็นไม้อัดเป็นกระดานอัดนะครับ นี่ครับ เป็นกระดานอัดนะครับสองหน้านะครับ อันนี้เป็นหน้าเคลือบนะครับ อันนี้เป็นหน้าเคลือบ เป็นหน้ากระดาษอัดนะครับ นำมาตัดนะครับ เป็นบล็อกตัวผู้นะครับบล็อกสองตัวนี้พลาสติกกับ ไม้อัดนี้ก็เท่ากันนะครับ ขนาดเท่ากัน แต่คราวนี้นะครับ การที่ใช้บล็อกไม้นะครับ มันจะไม่อมความร้อน มันจะไม่โก่งนะครับ สามารถที่จะให้เรากดงานได้เยอะนะครับ โดยที่ว่า ฝา เรียบเนียนนะครับ ฝาเรียบเนียน จะง่ายต่อการที่เรานำไปเดินน้ำยานะครับ ถ้าเรากดฝาดีนะครับ เดินน้ำยาจะทำให้เราเดินน้ำยาง่ายนะครับ การเดินน้ำยาของเราจะง่ายขึ้นนะครับ ถ้าเกิดเรากดฝาแล้วฝาตรงนี้ไม่เรียบนะครับ ฝาขอบข้างไม่เรียบ เป็นหยักหรือโก่งนะครับ การเดินน้ำยาจะให้งาน เนียน หรือ มันจะทำให้เป็นฟองอากาศหรือตามมดได้นะครับ เพราะฉะนั้นการกดฝาเปิดบล็อกกดฝาสำคัญที่สุดนะครับ ในการ ทำงานนะครับ และคราวนี้นะครับ ถ้าเรากดฝาจำนวนเยอะๆนะครับ บล็อกไม้มันจะไม่อมพลาสติกมันจะโก่งแต่พลาสติกจะคมกว่าไม้นะครับแต่นี่ก็ตัดด้วยเครื่องเลเซอร์นะครับก็ เนียนนะครับเนียนพอๆกันกับแผ่นพลาสติกนะครับ แล้วคราวนี้นะครับการกดนะครับ ผมก็จะใช้เป็น แผ่นอะคริลิกนะครับแผ่น5มิลนะครับ แผ่น5มิลผมก็จะมาเจาะนะครับ เพื่อใส่ ข้อต่อนะครับใส่ข้อต่อ แล้วก็ทำหัวขึ้นมานะครับ ตัวนี้นะครับใส่กับเนี่ยครับจะไม่หลุดนะครับ รูอยู่ที่ประมาณ3มิลนะครับรูอยู่ที่ประมาณ3มิลนะครับ ต่อลงมานะครับตัวนี้เราก็สามารถที่จะถอดใส่กับเครื่องแอร์ปั๊ม ที่เราใช้ปกตินะครับ เป็นแบบนี้นะครับตัวกดงานมือนะครับไม่ได้กดเครื่องนะครับ เวลาลนแผ่นนะครับเราก็ลนด้วยตะเกียงเช่นเดิมนะครับ ลนด้วยตะเกียงเช่นเดิม แล้วก็เป็นแผ่นพลาสติกนะครับ ก็จะกดเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เดี๋ยวแผ่นนะครับบางทีนะครับ แผ่นที่เรากดนะครับ เรากดแล้ว ไม่ได้ดั่งใจนะครับไม่เนียนไม่ได้ดั่งใจแผ่นพวกนี้นะครับสามารถที่จะเอากลับมาใช้งานได้อีกนะครับ สามารถที่จะนำมาใช้ได้อีกเดี๋ยวครับดูก่อน โอเค 5 6 7โอเคนะครับ แล้วผมจะเอาแผ่นหนึ่งนะครับที่ไม่ค่อยสวยนะครับมากดให้ดูนะครับ นี่ครับ นี่คือแผ่นเก่านะครับที่เราใช้เรากดแล้วนะครับบางทีอาจจะไม่นูนสวยนะครับ แผ่นพวกนี้ไม่ต้องทิ้งนะครับ บางคนอาจจะหักทิ้งนะครับแต่ไม่ต้องทิ้งนะครับสามารถที่จะนำมาใช้ได้อีกนะครับ ก็คือเราจะมาลน นะครับ เราจะกลับมาลนเพื่อให้คืนสภาพนะครับแผ่นพวกนี้กลับ มาสภาพเดิมได้นะครับ คือ ลนไฟนะครับ ไม่ได้ทิ้งนะครับสามารถที่จะกลับมาใช้ได้นะครับ แล้วก็เอามาลนไฟนะครับ เห็นไหมครับจะกลับมาสภาพเดิมนะครับ นี่ครับกลับมาสภาพเดิมนะครับ คราวนี้นะครับ เราก็จะเอาแผ่นนี้นะครับมากดฝานะครับ ชิ้นใหญ่นะครับให้จับสองข้างอย่างนี้นะครับ ถ้าจับข้างเดียว ความร้อนจะไม่ทั่วถึงนะครับแล้วก็จับสองหน้าอย่างนี้สองข้างอย่างนี้นะครับ แล้วก็เอามาหล่น ชิ้นใหญ่นะครับ สำคัญสุดนะครับลน ยังไงไม่ให้จุดให้ไหม้หรือเดือดนะครับ เราจะลนด้านข้างแบบนี้นะครับลนรอบข้างนะครับ รอบข้างแล้วก็เขย่าดูนะครับ ปึ๊บนะครับได้ที่แล้วเราก็นำมาวางนะครับ วางให้อยู่จุดกึ่งกลางนะครับ ปุ๊บดับตะเกียงปุ๊บนะครับ ฝามากดนะครับ เมื่อกดลงเสร็จแล้วนะครับให้กดไว้แล้วก็เปิดผมก็เปิดลมนะครับเราก็กด ชิ้นใหญ่ถ้ากลัวไม่ละเอียดนะครับไม่เนียนนะครับ ตัวนี้ขยับหมุนได้นะครับ หมุนเลยไม่เป็นไรครับ ต่อให้เป็นรอยนะครับ เมื่อโดนน้ำยาก็จะหายเองนะครับ หมุนแบบนี้นะครับ เราจะกดแล้วเราก็จะหมุนหมุนอย่างนี้ครับ พอรู้ว่าเย็นปุ๊บก็ยกออกนะครับปิดปั๊ม ปุ๊บนะครับ เห็นไหมครับ นะครับ เรียบเนียนสวยนะครับ นี่คือการใช้บล็อกไม้นะครับ บล็อกไม้ในการกดนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ช่วงนี้ต้องขอกราบขอโทษด้วยนะครับช่วงนี้คือไม่ค่อยได้มีคลิปนะครับ ก็คือเร่งงานอยู่นะครับเพราะมีงานรีบๆเข้ามาอยู่ 30-40 ชิ้นนะครับก็เลยต้องรีบทำนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนท้ายคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ผมด้วยนะครับ ในช่องช่างมี่ท่าทรายนะครับ ช่องช่างมี่ท่าทรายชาแนลนะครับ1ไลค์คือ1กำลังใจให้ผมมีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ ก็จะมีทั้งคลิปสอนงานและก็คลิปเที่ยววัดทำบุญนะครับ พรุ่งนี้ก็น่าจะได้ไปทำบุญนะครับวันพระที่25นะครับแล้วก็ตรงกับ วันที่ แม่เสียนะครับจะไปทำบุญให้แม่ด้วยนะครับส่วนท้ายคลิปนี้ผมช่างมี่ท่าทราย ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ